สามีบอกว่าผักกะเพราที่บ้านเรามีเยอะทำไมไม่ทำให้กินบ้างเลยจริงๆแล้วก็ว่าจะมาเก็บไปทำกับข้าวหลายวันแล้วแหละก็ตัดเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ
จริง อันนี้
อันนี้หวานด้วยเม็ดว่าจะแยกต้นก็ไม่ได้แยกสักที อันนี้ก็เป็นต้นที่แยกมาปลูกดูซิทุกคนหญ้าขึ้นเยอะเลยว่างๆเดี๋ยวมาถอนหญ้ากัน
ที่
นี่ค่ะตัดผักกะเพราได้มาเต็มตะแกรงเลยเดี๋ยวเราไปทำผัดกะเพรากุ้งกินกัน
นี่ ก่อนอื่นก็ต้องมาเด็ดผักกะเพราก่อนนะผักกะเพราเยอะขนาดนี้น่าจะแบ่งทำได้ประมาณสามครั้งชอบใส่ผักกะเพราเยอะๆแล้วก็กระเทียมเยอะๆหอมๆด้วยเพราะแฟนบ่นว่าไปซื้อที่ร้านนะใส่แค่นิดเดียวบอกว่ามันไม่สะใจต้องผัดเองหรือว่าที่ร้านเขามีแบบให้สั่งพิเศษใบกะเพราไหมอะถ้ามีครั้งหน้าจะได้สั่งแบบพิเศษใบกะเพราเยอะๆเลยวันนี้แฟนบอกว่าจะผัดเองนะคะแว่นก็เลยจะเตรียมของทุกอย่างให้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะนะคะเพราะว่ากุ้งแว่นแกะไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันเลยเปิดไฟใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ผัดผัดจนกว่ากระเทียมมันจะหอมมันจะเกรียมแฟนก็ถามอยู่นั่นแหละเอาย่างเอาย่างเอากุ้งลงย่างอ่ะเอาลงไปเถอะถามอยู่นั่นแหละก็บอกว่าแว่นมาปรุงเครื่องให้หน่อยเอาได้ก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะใส่อย่างละเล็กอย่างละน้อยใส่น้ำมันงาซอสฮงซอสหอยซีอิ๊วซอสแม็กกี้น้ำปรุงน้ำปลาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเอ้ยไม่อร่อยให้มันรู้ไปแต่ไม่เค็มนะคะไม่เค็มเพราะว่าใส่อย่างละน้อยพอผัดจนมันสุกแล้วก็ใส่ผักกะเพราลงไปเยอะๆจุกๆแบบนี้เลยแฟนบอกว่าอยากให้มันมีน้ำก็ตักน้ำซุปมาใส่ผัดไปจนกว่าใบกะเพรามันจะสุกแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วง่ายนิดเดียวอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ค่ะไม่เคยชิมคือยกออกมาแล้วก็ใส่จานเลยไม่ว่าแว่นจะทำรสชาติไหนให้แฟนกินนะไม่เคยติเลยค่ะกินได้ทุกอย่างอร่อยทุกอย่างสุดท้ายอ้วนเพราะเมีย
นะคะ ชอบ เพราะ เอา เอง คะ อ่ะ แล้ว ได้ เอา แค่ อร่อย พอ อร่อย